เชื่อไหมว่าคุณเองก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ง่ายๆ มีเวลาเที่ยวเตร่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะทำอะไรบ้างดีล่ะ เดินทางไปไกลหน่อยก็ขอเวลาเพิ่มอีกสัก เจ็ด วัน แบบนี้สนุกกว่าแน่นอน แล้วคุณล่ะเลือกหรือยังว่าจะเที่ยวแบบไหน
ที่นี่นะคะก็เป็นชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นะคะ เป็นชุมชนที่มีมาประมาณ สามร้อย ปีแล้วนะคะ เป็นชุมชนที่รวมไปด้วยนะคะ คนยวนและก็ชาวจีนนะคะ ที่อพยพย้ายรกรากมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่นานมาแล้วนะคะ แต่ว่าแถวๆนี้จะรุ่งเรืองมากๆสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ ประมาณร้อย ร้อยปีที่แล้ว แล้วก็จะเป็นศูนย์กลางของการคมนาคมขนส่งนะคะ แล้วก็จะมีการค้าขายมากมาย ก็จะมีท่าเรือเต็มไปหมดนะคะก็จะเห็นได้ว่ายังคงเหลือซึ่งสถาปัตยกรรมความเก่าแก่ของที่นี่คงไว้อยู่นะคะ โอ s สกูลมากๆวินเทจปะล่ะ เก่าไม่เก่าก็ดูได้นะคะ จากสภาพสีของบ้านเรือนแถวนี้นะคะ ก็ไม่มีการทาสีใหม่ใดๆทั้งสิ้น ก็คงไว้ซึ่งความเป็นดั้งเดิมจริงๆนะคะ อะไรเอ่ย ไม่เข้าพวก สายไฟใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวไปดูดีกว่าบ้านหลังนี้ชื่ออะไร มีที่มายังไงก็เป็นร้านขนมไข่ป้าไต้นะคะ ซึ่งก็เป็นทรงบ้านโบราณประมาณร้อยกว่าปีนะคะ ความโดดเด่นของที่นี่ก็คือจะมีบ้านสองหลังด้วยกันนะคะ ด้านหน้าจะเป็นทรงยุโรปอย่างที่เห็นนะคะ ส่วนด้านในจะเป็นเรือนไทย ซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำจันทบุรีนะคะ แต่ผ่านมาขณะนี้แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ อาจจะไม่ค่อยเหมือนเดิม แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งดูได้นะคะ ความโอ s สกูลหรือความวินเทจ ความเก่าแก่ก็ยังคงไว้นะคะ ก็ดีใจนะคะที่ยังมีที่แบบนี้อยู่ให้เราได้เห็นได้มองได้ดูกัน นี่ always and forever นี่ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ ในชุมชนจันทบูรณ์นะคะ ที่เป็นบ้านเก่าแก่ แล้วก็เป็นบ้านที่คนนิยมมาถ่ายละครถ่ายหนังกันเยอะด้วยนะคะ สังเกตได้กำแพงเก่ามาก ทำจากโฟม คงพังนะคะ นี่คงเป็นกำแพงชั่วคราว ซึ่งก็อุตส่าห์แกะลายด้วยนะ ทาสีฟ้าด้วย มองไกลๆอย่างเนียน ก็บ้านนี้นะคะ ชื่อว่าบ้านหลวงประกอบนิติสารนะคะ เป็นมรดกที่ตกทอดมาถึงหลวงประกอบนิติสาร บ้านหลังนี้นะคะ เป็นตึกแบบจีนที่มีอายุมากกว่าร้อยปี ถ้ามองจากภายนอกเนี่ยจะเห็นเห็นไหมคะ เหมือนบ้านชั้นเดียว แต่ถ้าเข้าไปข้างในเนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหน้าเป็นอาคารปูนสูงสามชั้น มีโถงสูง มีชั้นลอย โอ้ยอยากเข้าไปดูจังเลยนะคะ แต่ว่าบ้านนี้เขาให้คนอื่นเช่าไปแล้วก็เลยไม่สามารถเข้าไปดูได้ แต่ก็แอบส่องๆได้นะคะ ก็จะเห็นว่าแบบเก่าๆดี เอ๊ะ เหมือนไม่มีใครอยู่ปะเนี่ย ก็ใหญ่มากเลยนะคะ ถ้ามองเข้าไปจะเป็นบ้านแบบใหญ่ๆ แล้วก็มีชั้นชั้นสองเหมือนชั้นลอยนะคะ ก็จะมีแบบไม้ๆแกะสลัก สวยงาม ก็มีหิ้งพระ สวัสดีค่ะ หนูขออนุญาตมาถ่าย <laughs> ค่ะ ก็สวยงามนะคะ อยากเข้าไปดูจัง แต่เข้าไปดูไม่ได้ เราเจอแบบว่าที่แฮงเอาท์ของคนแถวนี้นะคะ น่าสนใจมากไม่ควรพลาดเราเลยจะแวะมาหาอะไรอร่อยๆดื่มนะคะ แล้วก็พูดคุยกับคนแถวนี้ด้วย ไป
มาแล้วตามมาเลยครับ
ครับ
น้องถ่ายที่เจ้าของร้านเนี่ยเจ้าของร้านเป็นดาราสารที่ตลาดล่าง
<laughs> ก็จะมีดื่มอะไรกัน แล้วก็เล่นเกมเล่นไม่ว่าจะเป็นหมากรุกนะคะ หรือว่าอันนั้นไม่รู้คืออะไรไม่รู้ เขาเรียกว่าสภากาแฟ สภากาแฟนะคะของคนแถวนี้เล่นยังไงอะคะพี่ โยนลูกเต๋าแล้วก็เดินตามลูกเต๋าที่โยนไปอะคะ
ก็เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อ
เออ
อย่าไปทับสีเขา ก็ต้องโยนลูกเต๋าไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะแยกเป็นสองฝั่ง
สารรอ
แล้วก็เดินตามลูกเต๋า แล้วถ้าฝั่งใดใครเต็มก่อนกัน แล้วสีคนนั้นเยอะกันก็เป็นคนชนะ
ไม่คือ คือกลับเข้ามาบ้านก่อนนะ
อ๋อ ต้องกลับเข้ามาบ้าน
แล้วทอดก็กินออกจนหมดถึงจะชนะใครกินหมดก่อนก็ชนะ
ใช่
อันนี้สีแดงจะกลับเข้าบ้าน
อ๋อ
แต่ว่าต้องเดินช่องว่างนะถ้าเกิดไปเดินเข้าเขาไม่ได้จะลงช่องช่องฝั่งตรงข้ามไม่ได้
อืม
ห้านะสามนะ
อืม พอเดินเข้ามาในสภากาแฟที่นี่นะคะ ก็จะเห็นว่าแต่ละโต๊ะเขาจะมีเล่นหมากรุกต่างๆ เป็นหมากกระดาน พออันเนี้ยไม่ชินเลยไม่เคยรู้จักนะคะ เขาเรียกว่าหมากสกา เป็นเกมที่เล่นกันมานานแล้ว ต้องลองเล่นนะเป็นว่าถึงจะเข้าใจ
มีเป๊ปซี่กาแฟแล้วก็
แต่ก็เป็นหมากที่ไม่เคยเล่นมาก่อน และไม่เคยรู้จักมาก่อน
มีมีโอเลี้ยงกาแฟแล้วก็โค้ก
ตอนแรกก็นึกเป็นการพนันแต่เปล่าค่ะ
ไอ้โอเลี้ยง
ใครชนะก็เลี้ยงน้ำกัน
สองสองต่างหาก
<laughs> เป็นการหาแบบการบีบน้ำฟรีๆ จะมีหลายโต๊ะด้วยกันนะฮะ หมากสกาอยู่โต๊ะนี้มีหมากรุกหมากรุก
เปิดมาคนเนี่ยสองปี
เดี๋ยวพี่
เออ
พี่ก็บอกพี่เป็นแชมป์อยู่นะฮะ
แล้วการไม่มีแชมป์ประจำ
เราไม่มีแชมป์เปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหม
เปลี่ยนไปเรื่อยตลอดทุกปีเพราะว่ามันมันเป็นกีฬาที่เราอยู่ที่เต๋า
อยู่ที่ดวง
เอออยู่ที่ดวงถ้าถ้าเต๋าไม่ขึ้นก็
ก็ไม่ได้
คือจะไม่มีคนเก่ง กีฬาที่นี่ไม่มีคนเก่ง
เป็นกีฬาที่ใช้ดวงล้วน
ใช้ดวงล้วน เนี่ยท่านก็กินสวยกว่า
ใช่
แต่ผมเป็นต่อเลยท่านก็กลับกินสวยกว่า
ฝ่ายเหลืองเป็นฝั่งชนะนะคะวิวแชมป์ล่วงไป ยังมีอีกคน
อ่าอ่าเว้ย ต้องผ่านกันตีแชมป์เก่งนะ คนที่เก่งต้องผ่านกันตี
ชนะชนะแชมป์แชมป์ หมากสกาก็เป็นหมากการละเล่นของบ้านเรานี่แหละแต่โบราณโบราณนะคะก็ได้เห็นเขาเล่นกันเห็นเขาสนุกกันก็สนุกดีค่ะไว้สักวันจะลองเล่นบ้างนะคะเพราะว่าเป็นเกมที่วัดดวงอย่างเดียวนะคะไม่ต้องใช้ความสามารถแบบว่าต้องแต่ก็ต้องมีเล่ห์เหลี่ยมนิดนึงใช่ไหมคะเวลากักเวลาอะไรอย่างงี้ ก็เมื่อกี้นะคะก็ได้เดินเล่นกันในชุมชนนะคะริมแม่น้ำจันทบูรณ์นะคะก็เป็นชุมชนที่น่ารักเลยทีเดียวนะคะมีวัฒนธรรมหลายวัฒนธรรมรวมอยู่ที่เดียวกันไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมจีนยวนไทยยุโรปด้วยนะคะจากสถาปัตยกรรมทั้งหลายแหละแล้วก็จะมีอะไรเต็มไปหมดนะคะเล็กๆน้อยๆอาหารพื้นเมืองบ้างขนมเยอะแยะเลยนะคะก็จะเห็นอะไรมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นสภากาแฟที่มิชอบมากๆนะคะก็จะเป็นแบบที่ hang out นะคะที่ คุยกันดื่มน้ำกันเล่นเกมกันนะคะระหว่างหนุ่มๆในชุมชนนี้นะคะก็จะมีเล่นหมากที่มิตไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นคือหมากสกาจริงๆแล้วเป็นหมากที่มีมาตั้งแต่โบราณโบราณนะคะก็รู้สึกว่าน่าสนุกดีไว้จะลองเล่นนะคะเพราะว่า มันใช้ดวงล้วนๆเลยซึ่งเราอาจจะมีสิทธิ์ชนะได้นะคะ ก็น่าสนใจมากอยากดูสถาปัตยกรรมเก่าๆที่คงไว้เหมือนเดิมนะคะก็มาดูได้ที่นี่แล้วเขาบอกว่าช่วงสงกรานต์ด้วยนะคะถ้าใครชอบการเล่นแบบโบราณโบราณมีการเล่นแบบโบราณโบราณที่วัดที่นี่ด้วยนะคะวันที่สิบสองกับสิบสามเมษายนก็ใครที่ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนช่วงสงกรานต์นะคะก็สามารถมาเที่ยวที่จันทบุรีได้ก็คนที่นี่น่ารักมากนะคะพร้อมที่จะพูดคุยกับเราเสมอด้วยและอีกอย่างนึงนะคะคนยวนส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นชาวคริสต์ก็เลยทำให้มีโบสถ์ที่สวยเป็นอันดับต้นๆในประเทศไทยเลยอยู่ที่นี่นะคะเป็นโบสถ์โรมันคาทอลิกก็สวยมากนะคะสำหรับใครที่แบบอยากดูสถาปัตยกรรมสวยๆที่เป็นแนวโบสถ์แต่ใครเป็นชาวคริสต์นะคะก็มาไหว้ที่นี่ได้เหมือนกัน Yes you know ป่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อื่นกันต่อดีกว่านะคะเพราะอากาศช่วงนี้นี่แบบว่า ร้อนมากเลยอะ เห็นเห็นหนวดเหงื่อยัง ป่ะ
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์ บีอิงอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้
กิจกรรมหนึ่งที่นี่นะคะที่อโลฮาก็คือการให้อาหารเหยี่ยวแดงนะคะ ทุกช่วงประมาณบ่ายสามโมงครึ่งทุกวันนะคะ ก็จะมีเหยี่ยวแดงกับกาดำนะคะ มากิน ถ้าวันไหนโชคดีก็จะมีนกกระยางมาด้วยนะคะ โหเยอะมากเลยอะ แป๊บเดียวเองนะคะ พายเรือออกไปแป๊บเดียวก็เริ่มมากันละ เห็นไหมเขาไม่ลงมากินเลยพอเราเข้ามา เราจะอยู่นิ่งๆดูใกล้ๆพออย่าเข้าไปเห็นไหมเขาไม่กินเลยอ่ะ พอเรามาถึงตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะไม่ทานอะไรเลยนะคะเพราะกลัวเรา เห็นไหมล่ะ เต็มท้องฟ้าเลยอ่ะ ก็เป็นนกที่ตัวใหญ่นะคะแล้วก็กิน กินเนื้อกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินแบบของสดเป็นอาหาร แต่เขากินปลาด้วยปะเขากินปลาด้วยมั้งนี่โตลงกันใหญ่เลยชิลอะชอบไม่คิดว่าจะมีอะไรแบบนี้นะคะ อยู่ลึกขนาดนี้ที่จริงก็ไม่ไกลมากนะคะแต่ว่าถนนไม่ค่อยแบบถนนเป็นลูกรัง ก็เลยทำให้เข้ามาแบบช้าหน่อยกว่าจะมาถึง เขาคงด่าเราอยู่อะมาทำไม <laughs> อดกินเลยมาทำไม เป็นเนื้อสดไม่รู้เป็นเนื้อวัวหรือเนื้อหมูเห็นเป็นแดงๆก้อนเล็กๆนะคะที่เขาโยนให้ แต่เขาบอกว่าเซตแรกคือนกยังไม่ทันมาเลยก็จมจมน้ำอาหารจมน้ำไปเซตแรกมีเซตที่สองเนี่ยที่เขาได้ได้กินกัน เขาบอกว่าไวมากนะคะคือแค่เห็นเรือออกมาตัวหนึ่งเห็นก็ร้องเรียกตัวอื่นมาค่ะหรือเปล่าแล้วตัวอื่นได้ยิน เหยี่ยวแดงนะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะ คือการจับปู อาหารเย็นของเราวันนี้นะคะ อุ้ยบรรยากาศดีจังเลยอ่ะ นึกว่าอยู่เวนิส เวนิสกลางป่าโกงกาง โอ้อากาศกำลังดีนะคะ เย็นสบาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยนกอะไรอะพี่ กระยาง ปล่อยอะพี่ดีจัง
เนี่ยครับตัวมันยังเล็กอยู่ครับ
อ๋อดีแล้วพี่ อ๋อพี่จะจับแต่ตัวใหญ่ๆอะคะ
ใช่ครับ
กว่าจะตัวใหญ่นี่เขาใช้เวลากี่เดือน
สามเดือนได้ครับ
สามเดือนถึงจะโตอะพี่
ครับผม
แล้วเขามีเยอะใช่ไหมคะ
มันเป็นแบบธรรมชาติครับ ถ้าอย่างตัวเมียเวลามันไข่เขาจะเก็บไว้อะ
อ๋อ ถ้าเป็นตัวเมียเวลาเขาไข่ก็เก็บไว้ให้เขาแพร่พันธุ์
ใช่ครับ
นี่ก็ตัวเล็ก
เนี่ยอย่างนี้เราก็เอาได้ครับเนี่ยครับ
อ๋อ ตัวใหญ่แล้ว
ใช่ครับ
โหยกล้ามเบ้อเร่อเลย นี่เขาเรียกปูอะไรอะพี่
ปูดำครับ
ปูดำเหรอคะ
ใช่ครับ พี่จะสาวเองมันก็ได้ครับมันเป็นทุ่นลอยครับ
สาวเองแต่ไม่จับนะพี่
ใช่ครับ
เวลาจับเขาต้องจับ มีวิธีจับไงอะ
ต้องเอามือสอด
ต้องมือสอด
มันจะมันจะเป็น มันจะเป็นแบบนี้ครับ
ไอ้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 นี่สู้สู้
แต่พลาดไม่ได้พลาดก็มือแตกเหมือนกัน
อ๋อแล้วถ้าพลาดก็ต้องปล่อยเขาไปปะโอ้ยตัวนี้สู้ตัวนี้สู้ โอ้งา
เนี่ยแบบนี้ครับ
อ๋อต้องจับ
นิ้วก้อยสองข้าง
แต่อ๋อ หนูว่าหนูโดนงับแน่
เดี๋ยวไปจับข้างบนก็ได้ครับ มันจะมีตัวใหญ่
เออเหรอคะ แถวนี้มีอยู่ประมาณเยอะไหมพี่ กี่ล้านตัว
โอ้โหมากครับ
มากอะคะ
นี่ครับปูไข่
อ๋อ นี่คือปูไข่พี่จะปล่อยหรือว่า
ไม่อันนี้ปูไข่คือว่ามันยังอยู่ในกระดองอยู่
อ๋อ
ถ้าว่ามันออกนอกมันจะเปิดเป้งใช่ครับ
อ๋อจะเห็น โห
ปูไข่ปูตัวเมีย มันท้องมันจะป้าน
ใช่ ค่ะ
ถ้าตัวผู้มันจะแหลมแหลมครับ
อืม
เนี่ยท้องมันจะป้านนะ
ท้องมันจะป้านนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าตัวผู้จะท้องแหลม
ใช่
ๆ โอ้ย
เด็ดโน่นเด็ดโน่น
ดีจังเลยตัวเล็กก็ปล่อย
เพราะว่าถ้าเราจับขึ้นไปหมดต่อไปมันก็ไม่มีอ่ะ มันช้ามากนะที่ว่าจะออกลูกอ่ะ
เหรอคะ
ช่วงอย่างตัวเมียงี้มันจะเป็นช่วงเมษาหน้าฝนนะ
ออกลูกแค่ช่วงเดียว
ใช่ครับ
อ้าว งั้นเอาตัวไข่คืนไปไหมพี่ <laughs>
เพราะเนี่ยมันมันใกล้จะถึงอีกแล้วอะสองประมาณสองสามเดือน นี่ครับ
อุ้ยตัวเบลอเลย
ตัวนี้มันตัวใหญ่
อันนี้ตัวผู้
จับจับ
อุ้ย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 
ไวมาก
ไวมากนะคะปกติถ้าถ้าไม่เชี่ยวชาญ
<laughs>
คาดว่า
แตกครับ
คาดว่าโดนแน่ๆ
<laughs> นี่ปูใบ
เขาเรียกอะไรนะพี่
ปูหินครับ ปูใบ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะพี่
เนี่ยโดนตัวมันตัวมันจะกลมบล็อกเลย
อ๋ออ๋อมันเป็นปูอีกพันหนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ปูดำ
แต่อันนี้เรากินไหมพี่หรือเราปล่อย
ปล่อยครับ
ดีแล้ว
ถ้า
<laughs>
ถ้าถ้าแบบอยู่ทะเลข้างนอกนี่เข้ากล้ามมาขายแล้วเนื้อมันจะหวานมากเลย
อันไหนคะตัวเมื่อกี้เหรอพี่ปูหินนะนะ
ใช่ครับ นี่ตัวนี้จะแก่
โอ้โหนี่แก่เลยแหละ
นี่ครับ แก่ท้องแดงเลยนี่ตัวผู้
อ๋อท้องท้องแดงนี่เขาอายุเยอะแล้ว
มันจะแหลมใช่ไหม
อันนี้ปล่อยปะคะ
กินครับ
กิน
กินอาหารเรา
<laughs>
เนี่ยของอร่อยเลยครับ
แมงดาค่ะเร็วมันเป็นแมงดามันต้องอยู่คู่กันเดี๋ยวมันตายคู่ต้องเกาะตัวเมีย โอ้ยลูกปล่อยดีกว่า
ทำไมทำไมคนนี้ใจบุญใจบุญปูก็ไม่เอาปลาก็ไม่กิน
กินข้าวไข่เจียวนะเย็นเนี้ยปลากระพงนะคะตัวใหญ่มาก สดมาก เวลี่ใหญ่อ่ะ ตัวใหญ่มากนะคะ
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์ บีอิงอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้
เดี๋ยวให้พี่เอานิ้วเข้าไปใกล้ใหม่ดิ นี่ปูไข่นะคะ เป็นตัวเมียท้องจะกลม ส่วนตัวผู้จะแหลมๆเป็นอย่างนี้ แล้วก็ท้องเริ่มแดงก็จะเริ่มแบบมีอายุกำลังเริ่มแบบเนื้อแน่น สสรุปพี่มานี่เลยนะ <laughs> อ๋อ นี่นะคะ เป็นปูที่จับได้วันนี้นะคะ ก็จะไซส์ประมาณแบบ อายุประมาณสามเดือนขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการมัดปูกันนะคะ อุ้ยดูกล้ามดูสิ นิ้วมิดเข้าไปนี่คงไม่เหลือนะคะ นิ้วอะ
เล็บเรานี่มันเจาะทะลุเลยนะ
ดูดิมันโดนอีกตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่อยู่ไหน
ขาหักไปตัวนึงอะ
ตัวนี้ป่ะ
นี่ตัวเมียนะฮะ
อยู่ได้ถึงสองโลอ่ะ
สองปี อ๋ออยู่ได้ถึงสองโลนะคะ ใหญ่สุด อยากให้เขาอายุถึงสองปีจังพี่
มันจะไม่ถึงครับเพราะแกนที่มันก็ไม่ไหวแล้ว
เอาเหรอคะน้อยตัวที่อยู่ถึงสองปีใช่ไหมพี่
น้อยมาก อย่างนี้อยู่ประมาณสี่ห้าเดือนก็เราก็ต้องกินหมดแล้ว
ปีหนึ่ง
อืม
จะให้เป็นปีสองปีมันตัวที่รอดอะ
<laughs> ตัวที่รอดยากใช่ไหมคะปูบอกหืมเดี๋ยวชาติหน้าเจอกัน <laughs> นักท่องเที่ยวสาธิตนะคะ
อ่า
ก็เป็นการจับปูนะคะ
ไม่ต้องแย่เข้าไป
ต้องจับด้านหลังนะคะ เพื่อไม่ให้เขาหนีบเราเป็นวิธีการจับ
อ่า
แต่ก่อนที่เราต้องตั้งท่าให้ดีๆนะ
อ่าแล้วยกค่อยๆยกมันไม่ทำอะไรแล้วพี่ยิง
ไอพี่จริงไหมเนี่ย
ยิง
จับแล้วจับขึ้นแล้ว
เหมือนแต่มันไม่ค่อยเข้ามันไม่ค่อยเข้าล็อกไงไม่รู้อะ
ยิง อ่านั่นแหละยกขึ้นเลยเห็นไหม
อากล้ามอากล้าม
อ่า
อากล้าม
ไอ้
อ่าโอเค
ไอ้พี่มันเนี่ย
ไม่ทำอะไรแล้วนะพี่อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรแล้ว
ไอ้กินปูไหมครับ
ไม่นักท่องเที่ยวสั่นๆจ้ะ
พี่ไม่ใช่ว่าจับมั้งอ่ะ
ไม่อะสงสารมันนะ ถ้าจับนี่ปล่อยลงน้ำจริงๆด้วย แมงดาค่ะ เหมือนเอเลี่ยนไหมคะ ดูจิเอเลี่ยนชัดๆ
แล้วไม่กินอะไรอ่ะ
เร็วมันเป็นแมงดา มันต้องอยู่คู่กันเดี๋ยวมันตาย คู่ต้องเกาะตัวเมีย เอาไปลูก เฮ้ยเอเลี่ยนตายยังอ่ะ
ปลากระพงไปไหนแล้ว
ปลาคงตัวเบลอเลย โอ้ยลูกปล่อยดีกว่า
ปล่อย ทำไม ทำไมคนทำไมคนนี้ใจบุญใจบุญปูก็ไม่เอาปลาก็ไม่กิน
กินข้าวไข่เจียวนะเย็นเนี้ย
เออไข่เจียวก็ไม่ได้พี่มันยังมีชีวิตอยู่นะ
บ้าไข่ลมเถอะปลากระพงนะคะ ตัวใหญ่มาก ขอบคุณครับพี่ หนักมากนี่ประมาณ
โลนิดๆครับ
โลนิดๆ นี่ก็เป็นอาหารนะคะ มื้อค่ำของเราที่ Aloha Homestay นะคะ นี่เป็นน้องปูที่เราไปจับมานะคะวันนี้ แล้วก็แล้วดูก้ามปู <laughs> เห็นแล้วสงสาร นี่หน้าพิธีกรนะคะ นี่ก้ามปู กุ้งแช่น้ำปลา ปูแช่น้ำปลา ปลากระพงนะคะ ที่จับวันนี้ แล้วก็มีกุ้งตัวใหญ่มาก กุ้งตัวแค่นี้เองนะคะ นี่หน้า นี่กุ้ง เป็นไงล่ะ เท่าหน้าเลย มีหอยนะคะนางรม อาหารทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงหน้ามิดนะคะ ไม่ได้พิเศษเพราะว่าแบบว่ารายการ ยี่สิบสี่ เจ็ด มา เราก็อยากคิดว่าพวกเราพิเศษแต่เปล่าค่ะ ลูกค้าที่มาพักที่ Aloha Homestay ทุกท่านนะคะ ก็จะได้อาหารแบบนี้ full stream อย่างนี้ ฉะนั้นใครที่อยากกินอาหารทะเลแบบอร่อยๆอย่างนี้นะคะ ก็เชิญแวะมาได้นะคะที่ Aloha Homestay นะคะไปกินกันดีกว่า ภาพตัดมานะคะ อุปกรณ์พร้อม เริ่มกันเลยดีกว่า ขาดนิดหน่อย อือหือ สดมาก เวลี่ใหญ่อ่ะ อือหือ ตัวใหญ่มากนะคะ เขาบอกว่าการกินอาหารทะเลอย่างนี้นะคะ ต้องเลอะ ต้องแกะ ต้องคว้าน บอกที่นี่อาหารสดมาก ก็อย่างที่เห็นนะคะ จับปุ๊บเข้าครัวปั๊บเลยนะคะ ใครที่ชอบทานอาหารทะเลแบบสดๆ แล้วอยากได้บรรยากาศแบบชิลๆแบบนี้นะคะ ขอ ท้าทายให้มาที่นี่เลยค่ะ Aloha Homestay เขาบอกว่าชิล อาหารอร่อย แล้วดูดิ เยอะมาก แนะนำเลยค่ะ Aloha Homestay ค่ะ สุดยอด เยอะมาก กินไม่หมดแน่คนเดียว เร็วไปช่วยกันหน่อยสิ มา ไม่เหมาะกับโรงเกลือมากเลยร้อน <laughs> บนอกซาวน่า เป็นไงคะ น่ารักปะล่ะ ดีไซน์คอนเซ็ปต์ของที่นี่คือการเอาตู้คอนเทนเนอร์นะคะ มาทำเป็นห้องนอน เป็นที่เดียวในสระแก้วเลยที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้นะคะ ที่นี่ชื่อว่า Le Blocks ค่ะ หนูเสียว ดึงอยู่พี่ ทำไมไม่เห็นตามแรงหนูเลย <laughs> นั่งอยู่ใกล้กัน
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์ บีอิงอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้